เหมียวจ้า อุ้ยตายเสียงมาเลย บอก FC ที่ดูคลิปให้ยายหนูด้วย ไม่ดูแล้วหนูไม่ได้กินอาหารเด้ ป๊าด มันหิวบัดนี้ อีสวยกับพ่ออีสวย เปิดประตูมาแล่นออกหน้า อร่อยไหม เที่ยวนี้ได้ถุงเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย ในบ้านก็ถุงบักใหญ่เห็น เอากิน เดี๋ยวอาจารย์ก็มาแล้ว กิน เอากินเร็วๆ บอก FC ดูคลิปให้ยายหนูด้วย ไม่ดูคลิปให้ยายหนู หนูไม่ได้กินหัวอาหารนะคะ ว่าซั่น โอ้ กินหิวหลาย หิวหลาย โอ้ ยำก็แก๊บก็แก๊บเลย อร่อยไหม นั่น นั่น กินแม่ มาทำไม พุ้นน่ะ มาทางนี้ มากิน กิน กินเร็วๆ หืม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วเหรอ อุ้ย ดูหน้า ดูหน้า